ใคร ใครมาแอบเข้าห้องแม่ ใคร ใครโผล่หน้ามานี่ ใคร รอ รอนะ รอนะลูกนะ รอนะคะ รวยรอนะลูกนะ รอนะลูก หาวนอนก็ไปนอนสิคะ ง่วงนอนก็ไปนอนสิคะ มารอหน้าห้องแม่ทำไมเนี่ย ฮะ ไหน ให้ขอมือหน่อยได้ไหม ขอมือหน่อยได้เปล่า ขอมือหน่อยนะ ใครขอมือหน่อย นิ่งนิ่งใครมา ใครลูก ใครมา ไปดูสิ ใครเอ่ยใครมาหาแม่ครับ ใครมาหาแม่ครับแต่แม่ปิดประตูนะ แม่ปิดประตูนะปั๊บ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  ดูสิจะแอบมาอีกไหม แน่ เปิดประตูออกมาได้ไงเนี่ยแม่ปิดแล้ว หืมหืมใครเอ่ย แน่ ใครเปิดประตูห้องแม่ ฮะ ให้ปิดประตูก่อนปุ๊บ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  ดูสิ จะเปิดอีกไหม นั่นนั่นนั่น หืม หืม หืมจะเปิดไหม ไปแล้วไปแล้ว ออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้ว หืม